สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา eat and play วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารพ่อทำนะครับ อันนี้ผมช่วยกันทำกับพ่อเป็นไข่เจียว เราชิมกันอร่อย อืม อร่อย อืมอร่อยมากครับ ใส่แหนมด้วยนะไม่รู้แหนมอยู่ตรงไหน นี่ครับแหนม นี่ตักแหนม อืมแหนมก็อร่อยนะครับ แต่ไม่รู้มีพริกเปล่านะอันเนี้ย มันหอมพริกหมดเลยอ่ะ คำใหญ่ครับ อืม ต่อไปข้าวผัดแหนมนะครับ พ่อทำให้นะครับ อาจจะใส่มันกี้น้อยหน่อยสีไม่น่ากินแต่ก็อร่อยนะเคยกินเลย ใส่พริกคำพริกไทยดำด้วยนะมันเป็นแหนม อืม อืม อร่อย อร่อยมากครับอืมมาลองกินข้าวผัด อืม อร่อย อันนี้เดี๋ยวว่าสูตรนะครับไข่เจียว อันนี้เราก็ใส่แหนมนะครับแล้วเราก็ วิธีเราก็คนเอาชามหรืออะไรมาก็ได้ คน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 ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่พริกไทยดำใส่นิดเดียวพอนะพริกไทยป่นครับที่มันหมักไปแล้วที่มัน เป็นเศษๆผงๆไปแล้วแล้วเราต่อไปเราก็ใช้ซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์นะครับใส่หยอกเข้าไปแล้วก็คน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 แต่ตีตีต่อ ถ้าใส่น้ำมันงานะครับมันก็จะหอม แล้วก็มาทอดเลยนะครับ <coughs> วิธีทอดก็แล้วก็ใส่แหนมด้วยนะครับคนๆวิธีทอดก็คือที่คุณอยากให้ใหญ่คุณก็ตะหลิวมันมีไข่ไม่สุกคุณก็เอาไข่นี้มาแล้วไข่ก็จะออก มันก็จะเป็นไข่แบบนี้ นะครับเสร็จแล้วของไข่เจียวส่วนวิธีทำข้าวผัดนะครับ ก็เอาข้าว ข้าวแบบ หุงมาแล้วนะครับพ่อผมทำแค่นะครับหุงแล้วผัดได้เลย ครับหุงแล้วหนึ่งนาทีแล้วก็ผัดได้เลย เอาครับเอา ไข่คนตีๆครั้งหนึ่งตีๆก่อนแล้วก็เทแล้วก็ ใส่แหนมลงไปนิดนึงครับก่อนแล้วก็ เป็นมันจะตอนแรกมันจะเป็นก่อตัวเหมือนไข่เจียวแล้วก็ใช้ตะหลิวแยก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 เป็นเล็กๆเล็กๆมันก็จะเล็กอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วยิ่งผัดก็ยิ่งเล็ก แล้วก็ใส่ข้าวครับ แล้วก็ผัดผัดผัดใส่แม็กกี้ นะครับใส่แม็กกี้นิดนึงนิดนึงก็ได้พ่อผมไม่ใส่เยอะพ่อบอกเดี๋ยวเค็ม แล้วก็ใส่พริกไทยดำแล้วก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะครับ